อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะยะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต จีว